โอ้ยฮ้อนไปฮ้อนเงาพ่อมึงเฮ้ยอย่างที่ล้ำเหลือเนี่ยพอเขาซาใส่ชุดงามว่าจะไปเอลบิ๊กซีไปจ่ายก้าไฟโอ้ยตายแล้วก้าไฟยังไม่ล้ำเหลือเนี่ยโซเขาบ้านเอวเขามาขับกันหรือว่าจะได้ฮะ
จักปากแกนี่ก็ฮ้อนก็ฮ้อนเย็ดก็ฮ้อนก็จมก้าไฟอยู่หันนะ
แล้วจุดจะจอดรถอย่างเนี้ยเนี่ยฮ้อนฮ้อนก็ฮ้อนเนี่ย
ก็หัวว่าฮ้อนนี่อย่างอ่ะเอาบอโทรหาพระที่ได้บอมีเบอร์
โอ้ใครโทรมานี่ เออมนุษย์โหลว่าไดมนุษย์
ฮัลโหลสันยังว่าฮ้อนจะฮ้อนนะคุณอาทิตย์เมียเขาจมขนาดเลยเขาก็เมียเขาแม่ก็ อ่ะโอ้เลยเขาโอ้เลยโอ้เลย
ฮัลโหล มาเดี๋ยวนี้ไม่อยากมาฮ้อนแต่ฮ้อนว่ะ
โอ้ จมอย่างเข้าเจนล่ำเหลือพิษก็ห้อนขนาดช่วยเหลืออย่างมนุษย์มาได้เด้อ เดี๋ยวเราถามพ่อโลกก็เหรอไหวก็โลกเอ้ย
เราก็ไม่ไหวเหมือนกันโลกจะแตกอยู่ละ
มาเดี๋ยวนี้คือเขาโทรหาหลวงอาทิตย์
เนี่ย
โอ้ยปูเท่านี่หอยยังไม่รับเลยนะโอ้ยโอ้ยขวางแล้วเนาะบินกับไฟอย่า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 ผู้ฝากน้องบินกับไฟมีค่าห้ามทิ้งเด็ดขาดไปที่นพดลบินนี่มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทเลยนะเจ้า
อะไรนี่
โอ้ยพ่อมึงเหรอรถติดเป็นรถนพดลปะเนี่ยแอร์ เย็นเย็นค่ะพี่โอ้ยคุยมันจะตะวันแล้วนะพอแล้ว
เห็นแล้วแม่มันเย็นขนาดเลย
คู่กันหรือยังเจ้าบิลค่าไฟมีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนำมาเป็นส่วนลดแลกซื้อรถติร้านนพดลได้เลยนะเจ้า
และที่สำคัญนะเจ้าใครที่จะมาซื้อรถที่เต็นท์นพดลสามารถเช็คเครดิตออนไลน์ได้ทั่วประเทศเลยนะเจ้า
มาซื้อรถกันเยอะๆนะเจ้า
นะเจ้า